คนอื่นห้ามยุ่ง ไหนล่ะเพื่อน ของที่เราสั่งไว้ได้ยัง
แป๊บแป๊บ
เร็วๆสิเพื่อน รอนานชักช้า เดี๋ยวจะพาไปดูคอนเสิร์ตบริสแลม Live in Camp ชักช้าดิเพื่อน
นี่เม็ดอะไรเหรอคะพี่จอร์จทำไมน่าอร่อยจัง
คำเล่อโอ้ นี่ เป็นยาวิตามินบำรุงร่างกาย กินแล้วร่างกายกระปรี้กระเปร่า สดชื่น สดชื่นอ่ะเฮ้ย
สดชื่นจริงเหรอคะ
จริงๆ
ไหนขอลองชิมก่อนนะ ประเดี๋ยวรส
เป็นยังไงคำล่า อร่อยไหม
โอ๊ย
ยังไงจ๊ะ เป็นยังไง
รู้สึกมึนๆนะคะ
โอ้
강남스타일. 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 강남스타일.
โอ้ จอร์จยามันแรงมาก ไหนล่ะเพื่อน เรามีเรื่องจะปรึกษาว่ะ
เรื่องอะไรวะ
เราจะชวนนายไปดูคอนเสิร์ตบอดี้สแลมด้วยกัน นายต้องไปรอเราที่คอนเสิร์ตนะ นั้นวันนี้
มีอะไรวะ
ห้องอ่ะ เราขอจองได้ไหม
ได้ดิ
เรามีเรื่องที่จะเคลียร์กับที่รักเรา
เรื่องอะไรวะ
เฮ้ย ปรึกษานะ เร็วสิเพื่อน
เมาอยากกินเหล้าต่อ
บอสไปต่อไหน ดูวิตุนดีกว่า
ไปเพื่อนไป ชักช้านะ เดี๋ยวไม่ทันการ โชคดีเพื่อน
โชคดีเพื่อน
บายบาย เขาได้จ้ะ
ฮะอะไรเหรอคะพี่จอร์จ
ไหนๆเพื่อนเราก็ไปหมดแล้ว เรา มาหาอะไรกันทำดีไหมจ๊ะคำร่า
อะไรเหรอคะ
โอ้ยเรื่องที่อย่างว่าแหละ
อย่าอย่าพี่จอร์จอย่าอย่าช้าอ้อ
โอ้ยคำล่า คำล่าจ้ะโอ้ยคำล่าโอ้ยคำล่าจ้ะ
อย่า
โอ้เดี๋ยวไม่หรอก สุดยอดเลย วันนี้ คำล่าจ๊ะ อู้ยาเฮีย โอ้คำล่า พี่ขอฝาก ขอฝากของไปให้เพื่อนที่โรงเรียนหน่อยนะ ให้ไอ้กลุ่มนะมห้านะที่สั่งของแม่กับไม่ขับให้พี่นะ
ได้ค่ะพี่จอร์จแต่ ได้เวลาเลิกเรียนแล้วคำล่าอยากกลับบ้านแล้วค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่ไปส่งนะจ๊ะขึ้นรถกัน
ค่ะค่ะ
พึ่ง นั่น นั่น นั่น
กล่องยาอะไรนะ เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยคำล่า มาจากไหนอ่ะ วันนี้ไม่เห็นทั้งวันเลยนะ
เขาไปเที่ยวกับพี่จอร์ดมาค่ะ
ไปทำอะไรมาล่ะ
อืม ก็อันนั้นแหละ
อันไหน
ทำเป็นไม่รู้นะจะเล่าให้ฟังฟังไหมล่ะ
ฟัง
ก็วันเนี้ยพี่จอร์ดอะพาไปเที่ยวที่บ้านเพื่อนพี่จอร์ดก็ อย่างนั้นแหละไม่อยากจะพูดมาก
เออ เออโอ โอเคโอเคเข้าใจก็เข้าใจ ก็อย่างว่าแหละ
นั่งนั่งเถอะเพื่อนเมื่อย เอิญ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณตำรวจมีอะไรให้ช่วยเหรอคะ
ครับสวัสดีครับ สายของเรารายงานมาว่ามีการส่งยาในโรงเรียนครับ
ฮะยา ยาอะไรเหรอคะ
ยาเสพติดครับ
อุ๊ยแล้วจะให้เราช่วยอะไรได้บ้างเหรอคะ
ทางตำรวจของเราก็จะขอตรวจค้นนักเรียนทุกคนในห้องนี้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะนักเรียนทุกคนเงียบๆล่ะวันนี้คุณตำรวจจะมาขอตรวจค้นยาเสพติดในโรงเรียนนะเงียบๆล่ะให้ความร่วมมือกับคุณตำรวจด้วย
ทุกคนเปิดกระโปรง เฮ้ย เปิดกระดุม เฮ้ย เปิดกระเป๋า
เชิญค่ะเชิญค้นเลยค่ะ
นี่กล่องอะไรครับเนี่ย
กล่องวิตามินบำรุงร่างกายค่ะ
พอเปิดดูได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้หรอกค่ะของเขาเขาฝากมาให้เพื่อนที่โรงเรียนค่ะ